7 แนวทางพัฒนาตัวเองและสร้างแรงบันดาลใจสำหรับคนสมัยใหม่ คุณเคยรู้สึกไหม ว่าชีวิตเหมือนติดอยู่ที่เดิม รู้สึกเบื่อ ไม่มีแรงผลักดันไม่รู้จะเดินไปทางไหนต่อ แต่เชื่อเถิด คุณสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ วันนี้เราจะพาคุณไปสำรวจ 7 แนวทางการพัฒนาตัวเองแบบคนยุคใหม่ ที่ช่วยให้คุณใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าและประสบความสำเร็จตามที่คุณต้องการ 1. ค้นหาเป้าหมายแท้จริงของชีวิต คุณกำลังใช้ชีวิตเพื่อตัวเอง หรือเพราะถูกคาดหวังจากคนอื่น ลองตั้งคำถามกับตัวเอง ถ้าคุณไม่ต้องกังวลเรื่องเงินคุณอยากทำอะไร อะไรที่ทำให้คุณตื่นเต้นและมีพลัง วิธีค้นหาเป้าหมายของตัวเองแบบง่ายๆ ลองทำ Journaling จดบันทึกความคิดทุกวัน ใช้หลัก อิคิไกของญี่ปุ่นเพื่อหาเป้าหมายที่สมดุล ถามตัวเองว่าฉันอยากเป็นคนแบบไหนในอีก 5 ปีข้างหน้า 2. ฝึก Growth Mindset วิธีคิดของคนที่ประสบความสำเร็จ ความล้มเหลวไม่ได้หมายถึงจุดจบแต่มันคือบทเรียน คนที่มี Growth Mindset จะเชื่อว่าความสามารถพัฒนาได้ พวกเขาไม่กลัวความล้มเหลว แต่ใช้มันเป็นบันไดสู่ความสำเร็จ เคล็ดลับพัฒนาความคิดแบบ Growth Mindset มองปัญหาเป็นความท้าทาย ไม่ใช่ อุปสรรค ทุกครั้งที่ผิดพลาดให้ถามตัวเองว่า ฉันเรียนรู้อะไรจากสิ่งนี้ เปลี่ยน ฉันทำไม่ได้ เป็น ฉันยังทำไม่ได้แต่ฉันจะเรียนรู้มัน 3. การบริหารเวลาแบบคนยุคใหม่ ทำให้น้อยแต่ได้ผลมาก เคยรู้สึกไหมว่า 24 ชั่วโมงไม่เคยพอจริง ๆ แล้ว ปัญหาอาจไม่ใช่เวลา แต่เป็นการจัดลำดับความสำคัญ เทคนิคการบริหารเวลาที่ได้ผล กฎ 80-20 Pareto Principle 20% ของสิ่งที่คุณทำให้ผลลัพธ์ 80% เทคนิค Pomodoro ทำงาน 25 นาทีพัก 5 นาทีเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ Eisenhower Matrix แบ่งงานออกเป็น 4 ระดับ สำคัญเร่งด่วน สำคัญแต่ไม่เร่งด่วน ไม่สำคัญแต่เร่งด่วน และไม่สำคัญไม่เร่งด่วน 4. การฝึก Mindfulness วิธีอยู่กับปัจจุบันเพื่อชีวิตที่สมดุล ในโลกที่วุ่นวายสิ่งที่เราต้องการอาจไม่ใช่ เวลาเพิ่ม แต่เป็นจิตใจที่สงบขึ้น Mindfulness สติรู้ตัว ช่วยให้เรามีสมาธิไม่จมอยู่กับอดีต หรือกังวลกับอนาคต วิธีฝึก Mindfulness แบบง่ายๆ ฝึกหายใจลึกๆ ทุกเช้าก่อนเริ่มต้นวัน เดินช้าๆ พร้อมสังเกตสิ่งรอบตัว ลดการใช้โซเชียลมีเดียช่วง1ชั่วโมงก่อนนอน 5. Atomic Habits เปลี่ยนชีวิตด้วยนิสัยเล็กๆ คุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงชีวิตแบบสุดโต่ง แค่เริ่มจากนิสัยเล็กๆ ก็พอ อ้างอิงจากหนังสือ Atomic Habits ของเจมส์ คลี ใช้หลัก 1% Better Every Day ถ้าคุณดีขึ้นวันละ 1%ภายใน 1 ปีคุณจะดีขึ้น 37 เท่า Habit Stacking เชื่อมโยงนิสัยใหม่กับนิสัยเดิมเช่น หลังแปรงฟันอ่านหนังสือหนึ่งหน้า Environment Design ถ้าคุณอยากกินคลีน วางผลไม้ให้เห็นชัด ถ้าอยากเลิกเล่นมือถือวางมือถือให้ไกล 6. จิตวิทยาการสร้าง Self-Confidence คุณรู้ไหมว่าคนที่มีความมั่นใจไม่ใช่เพราะพวกเขาเก่งกว่าคนอื่นแต่เพราะพวกเขาเชื่อในตัวเอง เคล็ดลับสร้างความมั่นใจในตัวเอง ฝึก Power Pose ยืนหลังตรงมือเท้าเอว 2 นาทีเพิ่มความมั่นใจ ใช้ Positive Self Talk บอกตัวเองว่า ฉันทำได้ ฝึก Fake it till you make it ทำตัวเหมือนคุณมั่นใจแล้ว คุณจะรู้สึกมั่นใจจริง ๆ 7. วิธีใช้ Law of Attraction ดึงดูดความสำเร็จ คุณเชื่อหรือไม่ ว่าความคิดของคุณมีพลังในการเปลี่ยนแปลงชีวิต กฎแรงดึงดูด Law of Attraction สิ่งที่คุณคิดและรู้สึกจะดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามา วิธีใช้ให้ได้ผล Visualization จินตนาการว่าคุณประสบความสำเร็จแล้ว Affirmation พูดกับตัวเองทุกวันเช่น ฉันมีความสุขและประสบความสำเร็จ Gratitude ฝึกขอบคุณทุกสิ่งที่คุณมี คุณพร้อมเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือยัง การเปลี่ยนแปลงไม่ใช่เรื่องยากถ้าคุณเริ่มต้นวันนี้ คอมเมนต์บอกเราว่าคุณอยากเริ่มจากข้อไหน